ซี ศิวัฒน์เปิดรักต้องห้าม 3 ปี สุดทุกข์ทรมาน อุ๊ยหลุดชื่อออกมา ซี ศิวัฒน์มาเปิดใจกับคนสนิทแจ๊สชวนชื่น และแจงปุณณสาภรรยา ในรสวิวาห์ถามถึงรักที่เจ็บปวดที่สุดมีไหม หนุ่มซีเผยไม่ได้อกหัก แต่เป็นรักต้องห้ามมากกว่า ไม่เคยเล่าเลยนะ ไม่เคยพูดให้ใครฟังเลย รักต้องห้ามที่เกิดขึ้นแบบไม่น่าจะเกิดขึ้นเลย เกิดจากเราทำงานด้วยกันเยอะจนเกิดความผูกพัน เห็นความทุกข์เขาตลอดเวลา รักที่เขามีมันไม่เคยมีความสุขเลย เป็นรักที่ไม่ดี เราไม่ได้ต้องการเอาตัวเองไป แค่ทำหน้าที่ตรงนี้ ด้วยความผูกพัน อยู่ๆเขาก็บอกฝันถึง หอมแก้ม เราก็อะไรวะ แล้วมีเหตุการณ์เขาโดนทำร้ายมา โทรมาตีสองร้องไห้ ซีเล่าเหตุการณ์แล้วหลุดชื่อออกมา ตอนนี้คุณรู้แล้วล่ะ ผมพูดเลยก็ได้ ก่อนเล่าต่ออีกว่า มันก็มาหา เริ่มต้นจากตรงนี้ เราก็อยู่ด้วยกันตลอด วันหนึ่งไม่รู้คิดอะไรอยากกอดผู้หญิงคนนี้ คือจุดเริ่มต้นพัฒนามาเรื่อยๆ เป็นรักต้องห้าม ไม่สามารถบอกใครได้ เชื่อไหม อยู่อย่างนั้น 3 ปี หนุ่มซีบอกด้วยว่าไม่รู้เรียกว่ารักหรือเปล่า แต่ผมทรมานมากที่ไม่สามารถบอกใครได้ ถึงเวลาเขาออกมาก็มาบ้านผม เรารู้ว่าเป็นรักที่ไม่ถูกต้อง ไม่รู้จะให้คุยกับคุณแม่ยังไง ก็พาขึ้นห้อง อยู่แต่ในห้องอย่างเดียว จนวันหนึ่งแม่พูดกับผมว่าทำไมทำแบบนี้ ถ้าลองเป็นผู้ชายมีคนมาทำแบบนี้กับแฟนจะรู้สึกยังไง จนถึงวันที่ผมรู้สึกทุกข์ทรมาน กินไม่ได้นอนไม่หลับ รู้สึกตัวเองไม่มีศักดิ์ศรีเลย ทั้งที่ตัวเองต้องรอเขาโทรมา โทรไปหาเขาก็ไม่ได้ และไม่มีศักดิ์ศรีที่ทำแบบนี้กับคนอื่นด้วย ดูหนังต้องซื้อตั๋ว3ใบให้ตัวเอง ให้เขาเวลาเข้าโรงหนัง และซื้ออีกที่เวลาอยู่ในโรง แล้วให้เขามานั่ง แล้วต้องไปดูตอน3ทุ่ม 3 ปี อันนี้รัก เพราะผมยอมทุกอย่าง ถามว่าตอนตัดขาดมีน้ำตาไหม ซีเผยว่าผมพูดถึงขนาดว่าออกมากี่เดือนกี่ปีผมจะรอ บอกผมมาว่าจะเลิกกับเขาเมื่อไร ผมจะไม่ไปยุ่ง ผู้ชายก็ไม่ได้ดูแล แถมทำร้ายด้วย เขาบอกเลิกไม่ได้ เขาเป็นคนแบบนี้ เขารักใครเขาดูแล แต่เขาแค่ทุกข์ เขาก็มาอยู่กับผม ผมรับไม่ได้ถ้าเป็นแบบนี้ ผมขอไปเอง วันนั้นอยู่ที่บ้านร้องไห้กันแบบว่า เขาก็พูดเลยว่าเขารู้วันนี้ต้องมาถึง เขาขอเก็บผมไว้ในส่วนที่ลึกที่สุดในใจของเขา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด